สวัสดีครับผมนายอนุวัฒน์ มะลิต้นพนักงานขับรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัดวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการขับรถให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝนไปดูกันเลยครับ การขับรถหน้าฝนนะครับอันดับแรกเราก็ต้องดูยางปัดน้ำฝนเราก่อนนะครับถ้าใช้ไม่ได้มันจะแข็งๆนะครับต่อไปเราก็จะดูดอกยางนะครับถือว่าโอเคนะครับยังเหลือเต็มเลยครับถือว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างนี้ แล้วก็เช็คเครื่องนะครับ สายพานเครื่อง ทุกเส้นโอเคนะครับ การขับรถให้ปลอดภัยอันดับแรกเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อประสิทธิภาพในการขับรถช่วงหน้าฝนนี้ผมก็จะขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษเว้นระยะห่างจากคันหน้าเพื่อป้องกันการเบรกกระทันหันครับสิ่งสำคัญในการขับรถเราก็ต้องเคารพกฎจราจรขับรถด้วยความไม่ประมาทและขับรถด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดบริษัทนครชัยแอร์มีการอบรมหลักสูตรขับรถให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นอยากให้ทุกท่านขับรถด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ